งานรู้จักกับ ทีมหมอพริกใครแนะนำครับ
เอ่ออาจารย์
เกรียงศักดิ์
เรียงศักดิ์แนะนำ
ครับก็เลยได้เข้ามาอยู่กับทีมหมอพริกนะครับ เอ่อ ประสบการณ์นะครับเคยปลูกพริกมามายาวนานแล้ว
ประสบการณ์นะครับ
ครับ
ไม่เคยจับการเกษตร
อันนี้ส่วนแรกเลยใช่ไหม
ทีมทีมหมอพริกครับมาเยี่ยมลูกทีมคนเก่งของเราคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอกันเลย <laughs> ก็เลยมาเยี่ยมครั้งแรกครับเอาแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อปรมินทร์ไพเขตนะครับอยู่เอ่อ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
ครับบ้านที่เราอยู่บ้านอะไรนะชื่อบ้าน
บ้านที่เราอยู่บ้านโคกสนั่นครับโคกสนั่นตำบลนากอกครับ
โคกสนามตำบล นากอกศรีบุญเรืองเนาะหนองบัวลำพู
ใช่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 
เอ่ออยากถามคุณมินเนาะคุณมินเรียกกันสั้นคุณมิน
ครับ ครับผม
รู้จักกับทีมหมอพริกยังไงครับ
รู้จักเอ่อเบื้องต้นเลยนะครับก็ YouTube อ่ะ YouTube ไปไปเห็นอ่าไปเห็นอาจารย์
ดู YouTube ใช่ไหม เออแล้วติดต่อมาที่ผมใช่ไหม
เห็นอาจารย์แนะนำใช่แล้วก็ติดต่อ add ไปที่อาจารย์เลย
อืม อืมอืมซึ่งตอนนี้เนี่ยปลูกพริกพันธุ์อะไรอยู่นะที่เราไปดูกัน
อัมพวาโกครับอัมพวาโก
อัมพวาโกเนาะ
ใช่
อันนี้ผมให้คุณมนัสนะไปเป็นผู้ดูแลเนาะ
ใช่ครับ
ดูแลดีเนาะดูแลดี
ดูแลดีครับพี่พี่มานะให้คำดูแลตลอดครับ
<laughs> โอเคโอเค เออให้คำแนะนำดี
ให้ให้คำแนะนำให้คำแนะนำตลอด
การเนี่ย ซึ่งปลูกครั้งแรกถือว่าประสบความสำเร็จมากนะตามภาพเลยเนาะแต่ดูตามภาพเลยก็อย่างนั้นเลยนะครับปลูกครั้งแรกอันนี้เรื่องตลาดนี้กังวลไหมครับเราปลูกครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ไม่กังวลครับเพราะผมมาเอ่อ ก่อนที่ปลูกอะผม ดูตลาดของทางทีมเลยแล้ว
อ๋อทางทีมก็คือต้องบอกว่าทีมไม่ได้ซื้อนะผมไม่ได้ซื้อพริกนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ผมไม่ได้ซื้อนะแต่ว่ามีพ่อค้าที่แนะนำให้ให้ไปซื้อเนาะซึ่งพ่อค้าเนี่ยรับหมด
ไม่แต่แนะนำ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่ารับหมดทุกเม็ดเลยนะครับขอให้ทำสวยๆ
ครับผม ครับ
ทำพริกครั้งแรกทำยากไหมที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยเราทำ
ทำยากไหมครับ
อืม
ก็ทำตามขั้นตอนผมไม่รู้ว่ายากไหมแต่ว่าถือว่ายากนะมันต้องดูแลมันต้องดูแลมันต้องดูแล
หมายถึงว่าเราไม่รู้อะไรเลยบอกอะไรฉันทำอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> มือใหม่สุดๆก็คือไม่รู้แต่ว่าทำตามที่บอกอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ
แต่ผลงานตามที่เห็นนี่มันเหมือนมืออาชีพอ่ะมันไม่เหมือนมือสมัครเล่นนะนะเหมือนคนที่เคยทำมานานแล้วพอดู
มีมีทีมงานมืออาชีพคอยช่วยหรือเปล่าไม่รู้เออ
โอ้โหสุดยอดเลยว่าลอย <laughs> เริ่มลอยอ่ะเริ่มแรกคร่าวๆคร่าวๆเดี๋ยว
ครับผม
เล่าให้ท่านผู้ฟังว่าเริ่มแรกเราทำยังไงตามที่ทางทีมแนะนำอ่ะลองเล่า step ให้ฟังหน่อยว่าทำไงบ้าง
เอ่อเริ่มแรกเลยครับ
ครับผม
ก็ผมก็ทำตาม YouTube ที่อาจารย์แนะนำไว้ครับ
YouTube นี่คือต้องให้เตรียมดินนะ
ใช่ไงครับ YouTube ใช่
เตรียมอย่างนั้นเลยนะไถอย่างนั้นเลยเหมือน YouTube เลยอ่าดู
อย่างนั้นเลยครับ ทำ พยายามทำทุกอย่างให้ละเอียดตามตามที่ใน YouTube ที่อาจารย์สอนไว้ครับ
อ่าที่สอนแล้วก็
ใช่ครับ
อันในสงสัยเราติดต่อแม่ทีมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็คือคุณมานัทเนาะเขาเขาดูแลอยู่ก็เขาให้คำแนะนำโอเคเลยเคลียร์
ใช่ครับ ก็ใช่ใช่ว่าใน YouTube จะเคลียร์ครับบางทีมันไม่เคลียร์เราต้องโทรหาใช่
เอาโทรถามโทรถามทั้งทีมคือทีมก็จะให้รายละเอียดแต่ละจุดละจุดคือเตรียมดินแหละแรกๆเตรียมดินแล้วใน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
YouTube เองเขาบอกว่าให้เตรียมปุ๋ยคอกเนี่ยสงสัยทำไมให้ใส่เยอะขนาดนั้นเรื่องปุ๋ยคอก หรือ
ไม่สงสัยครับผมทำตามเลย
โอ้ทำตามเลย <laughs> คือฉันไม่สงสัยอะไรก็ทำ
ไม่สงสัยครับทำตามขอให้ขอให้เป๊ะเป๊ะที่สุดนะครับ
เอาบอกอะไรก็ทำตามอ่ะใส่ปุ๋ยคอกเป๊ะอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับผม
ไถพรวนไถยกล่องใส่ปุ๋ยคอกเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็ระบบน้ำ เฮ้ยตอนนั้นรู้สึกว่ามันมันแพงไปไหมกับการอุปกรณ์การเตรียมกันรู้สึกว่ามันต้นทุนเยอะไหมกังวลไหมครับ
ใช่ มันมันต้องทำระบบให้มันได้อาจารย์ถ้าเกิดเราคิด
อืมตามที่อาจารย์บอกเลย
ใช่เราคิดจะทำแล้วลองทำให้ได้ถ้าเกิดมันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปมันก็ไม่สมบูรณ์อ่ะใช่ไหมครับ
อ่าอืมคือเราทำด้วยความที่ไม่รู้
ใช่ครับ
เราก็เลยเอออาจารย์บอกอะไรก็ตามนั้นแล้วกัน <laughs> เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะเพราะว่าทีมหมอพริกเองนี่ดูแลคนมาเยอะแล้วมีคนที่เขาทำเป็นแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสำเร็จ ไม่ไม่สำเร็จแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับแต่คนที่ทำไม่เป็นจะออกมาอย่างนี้เลย อันนี้คือแปลกนะเหมือนอาถรรพ์เนาะอาจารย์เนาะมันเหมือนอาถรรพ์เนี่ยคนที่ทำเป็นแล้ว อย่างน้อยถ้าขนาดนี้ต้องเจอไวรัสแล้วนะนี่ไปดูผมไปดูในสวนนะไม่มีไวรัสเลย
ครับ
ก็เป๊ะมากอ้าวเดี๋ยวพูดถึงเรื่องไวรัสละเรื่องต่อไปก็คือการดูแลทำไงอ่ะไม่มีโรคเลยอ่ะมีโรค ไวรัสเอาง่ายๆเลยไวรัส
ก็ ก็ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมผมก็ฉีดยาตามตารางที่ที่
โอ้แปลว่ามีตารางตารางยาตารางยาไม่ฉีดตามนั้นเลย
ใช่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 ครับ ใช่ครับฉีดตามนั้นเลยครับฉีดตามนั้นให้เป๊ะได้ที่สุดนะครับนอกจากช่วงหน้าฝนที่มันตกชุกๆมันฉีดไม่ได้ก็คือไม่ได้ฉีด
เป๊ะๆเลย อืม เออตอนหน้าฝนฉีดได้แต่ว่าเราอาจารย์คือสอนไว้ว่าถ้าเกิดมีช่วงจังหวะก็ต้องฉีดหน้าฝนนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ฉีดให้มันตรงตามตารางให้ได้
คือ แปลว่าคุณมิ้นเองมียาพร้อมใช่ไหมมียามากองเลยใช่ไหม
พร้อม พร้อมกองไว้เลยครับกองไว้เลยครับ
กองไว้เลย อืม
พร้อมตลอดพร้อม support ตลอดเวลา
พออากาศเปิดก็ ชนเลยอืม
ใช่ครับใช่ใช่พร้อม ยานี้ต้องพร้อมครับ
ยาพร้อมเนาะ
ครับผม
ทำตามสูตรที่ที่บอก แล้วก็ฉีดยาให้ได้คือมียาพร้อมเลยเรื่องตลาดเราไม่ห่วงอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่นี่มีปัญหาเรื่องแรงงานไหมที่เราทำนี่น่าจะทำคนเดียวไม่ได้เนาะถ้าขนาดเนี้ย
ใช่ครับทำคนเดียวไม่ได้ครับก็ส่วนไหนที่ตัวเองทำไม่ได้ก็จ้างพี่น้องทีมงานเข้ามาช่วย
อืม อืม ก็มีญาติญาติเราเราชมชมชมญาติญาตินะทีมงานทีมงานคุณภาพดูครับนี่ครับทีมงานคุณภาพครับสุดยอดเลยครับ
ทีมงานนะ ทีมงานคุณภาพ
<laughs> ทุกคนเลยดูโอ้เตรียมนะครับแล้วมีทีมงาน
ครับ
ก็คือว่าเรามีทีมที่คอยคอยช่วยเราเนาะอันนี้ต้องต้องต้องเรื่องแรงงานก็ต้อง
ใช่ครับทีม ทีมงานเนี่ยเผื่อทีมงานเขาเก่งกว่าเราอีกนะอาจารย์เพราะเพราะเราไม่มีประสบการณ์ไงเขามีประสบการณ์มากกว่าไง
ต้องได้เลย <laughs> เออ อืม ครับ แต่อย่างที่มองเห็นแล้วก็เชื่อว่าคุณภาพนี่คับแก้วแน่นอน
ครับผม
นะครับแล้วก็จะได้เก็บแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมต่อไปเรามาชมกันว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ
ครับอาจารย์
อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดเลย ถ้ามีคนอยากปลูกพริกเขาสอบถามเราได้ไหมคิดว่าเป็นอาจารย์เป็นส่งต่อข้อมูลนี้ให้เขาได้ไหม
จะ
คิดว่านะ
จะจะได้หรือยังไม่รู้อาจารย์
<laughs> อย่างอ่าเอาฝากแล้วกันเอาใครอยากปลูกพริกติดต่อเราได้ไหมอยากมาถามคำปรึกให้คำปรึกษาได้ไหมพอคร่าวๆแล้วก็มีทีม
<laughs> ครับผม เอ่อ คร่าวๆได้นะครับได้นะครับได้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 
อ่าอ่า ถ้าได้ติดต่อคุณอะไรครับอืม
ต่อที่ปรมินทร์เลยครับต่อมาที่ปรมินทร์เลยเบอร์โทรศูนย์แปดหกสามเก้าห้าห้าศูนย์สามศูนย์ครับผม
ปรมินเลย เบอร์โทรอะไรครับผม ครับจะมีทีมหมอพริกเนาะแบบนี้แบบอาจารย์แบบเนี่ยทีมคอยดูแลอีกชั้นหนึ่งไม่ต้องกังวล
ใช่ครับมีอีกชั้นหนึ่งครับมีอีกชั้นหนึ่งเรา
อ่าไม่ต้องกังวลได้แน่นอน
เราแค่ connect กันมา
อ่า connect โอเคครับวันนี้ครับก็เดี๋ยวเราไปชม อ่าแปลงสวยๆของปรมินทร์เนาะแล้วก็ใครนะครับที่อยากให้ทีมหมอพริกดูแลแบบนี้นะครับ สมัครเข้ามานะ ไม่ใช่ดูแลฟรี สมัครฟรีครับ แต่ต้องสมัครก่อนจริงใจต่อกันนะสมัครเข้ามาที่ทีมหมอพริกก็ติดต่อตามเบอร์คุณปรมินทร์ก็ได้ หรือเบอร์ตามที่โชว์ไว้ในหน้าจอนะครับ แล้วท่านก็จะมีทีมหมอพริกดูแลแบบนี้ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเนาะจะได้เดินทางต่อไปชมสวนอื่นแล้วนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับผมโชคดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ